สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้ผมกับน้องจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินยำขนมจีนด้วยกันยำขนมจีนวันนี้นะครับ เราใส่ทั้งแซลมอนนะครับผมแล้วก็หมูยอนะครับทำแบบถาดใหญ่ๆเลยนะทุกคนอายำใส่น้ำปลาร้านัวๆนะครับผมแล้วก็ หลายอย่าง
นี่ขนาดแค่เขาเรียกว่าอะไรอะ
นะ
ไอ้ที่ใส่อะที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใส่ขนมจีนอะ
เข่ง
หนึ่งเข่งอะแค่หนึ่งเข่งอะมันขนาดเนี้ย
หนึ่งกิโลครับผมเข่งหนึ่งหนึ่งกิโลนี่ครับผมได้เริ่มเลยครับผมตอนนี้มันอืดนะฮะ
ใช่ มันขึ้นเยอะมากเลยตอนแรกประมาณเนี้ยเล็ก
<laughs> มาทุกคนเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับผม ยำขนมจีนนานนานทีจะได้ยำทีนึงนะครับผม
ๆใช่
วันนี้เราก็จัดกันเลย
โหเยอะมากครับพี่เกียร์
เยอะๆมันอืดเส้นมันอืดขนมจีนมันอืดแล้วดูดน้ำไปได้เยอะด้วยเนี่ย มาทุกคนเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วตอนนี้
รู้สึกว่าเส้นจะติดกันนะ
<laughs> อืม
โอ้โห
อืมอร่อยอยู่
อืม
อืม
แซ่บเลย
นี่แล้วมีแซลมอนด้วย
กินอย่างนี้มันจะเขื่อ
เฮ้ยมาจากแซลมอนมันอร่อย
<laughs> ไม่เกี่ยวละ
<laughs> อืม มีผักนี่ด้วยนี่ผัก อ่าผักสลัด
สลัดราคาแพงกว่าใช่ไหมตัวนี้
อันนี้แพงกว่า พอดีแม่ค้าอ่าที่ขายแซลมอนเขาให้มานะครับผมก็เลยดีนิดนึงนะครับ <laughs> ม้วนดิม้วน
นี่แหละปัญหาของคนกินเส้น
ม้วนนี่นี่นี่ม้วนอย่างงี้นี่นี่ไม่ได้นั่นนั่นมันลำ
<laughs> อ้าวนี่ไง
<laughs> อันนั้นลำอันนั้นลำไม่ได้ม้วน
นี่ไง นี่ไงได้นี่
ม้วนอย่างงี้นี่นี่ นนท์พี่ว่านะตะเกียบนี่ไม่ได้ใช้งานแล้วพี่ว่านะใช้มือดีกว่า
<laughs>
ตะเกียบนี่ไม่ไม่ได้ครับผม นี่มือง่ายกว่าใช่
กินยากเหลือเกินใช้ตะเกียบนี่ได้อยู่
นี่ง่ายกว่ามากนี่ทุกคน โอ้โหคำใหญ่เกินไปเต็มปาก
อืม กินกับแซลมอนอร่อยเฉย
คนใช้ตะเกียบไม่เป็นนี่ลำบากนะครับผม
แย่เลยผมอะ
นิ้วก็ยาวแล้วใช้ตะเกียบไม่เป็นอีก
ใช้ไม่ ใช้เป็นแต่ใช้ไม่คล่อง เข้าใจไหม มันคีบไม่ถนัดอะปกติใช้ช้อนสั้น
อืม อืม แซลมอนหั่นลูกเต๋า
อืม
อือหือ
อืม
นุ่ม
นี่หมูยอเนี่ย
ใส่ทั้งหมูยอทั้งแซลมอน อืม น้ำอยู่ข้างล่างมั้งนนท์พี่ว่า
ไม่มีหรอกมันดูดไปหมดละ
นี่ไงนี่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 เจอแล้ว
มีเหรอ
มี มาเอียงไปฝั่งนู้น ด้านหน้าเนี่ย มาครับคุณผู้ชม ยำขนมจีนครับผมแซ่บแซ่บ
อืม
นี่พันใส่ผัก อะไรที่เป็นเส้นนี่มันก็จะ
กินยากนิดนึง
ยากๆหน่อย
อ่า แต่กินหลายๆคนอร่อยนะ
<laughs> อืม วันนี้ขอยัดใช้มือครับผม
มันมันยากจริง <laughs> อืม อืม
อะไรที่กินจับมือมันอร่อยทุกอย่าง มันจะอร่อย มีแห้งกลิ่นครับผม มันอื่นมาจัดหนัก
จังมั่งกล่องจังมั่ง
<laughs> มันอื่นมาติ๊กๆอ่ะ กินไปบอกใครจะลดตัวได้แล้ว
หน้ามันดูเดี๋ยววะ
น้ำมันอูดแล้วเส้นมันปูด
ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ขึ้นมาใช่ อืม ถ้าไม่เปรี้ยว มีมะนาวครับ
ได้จับแซลมอนอย่างนี้รู้สึกแปลกๆนะ
นิ่มๆใช่ไหม
มันต้องใช้ตะเกียบไงแต่นี่ใช้มือกิน
อ๋อ นี่นี่ ดุกดุยดุกดุยดุย
มันหนอนอ่ะ
อือหือ นุ่มละมุน เอาให้หมดนะถ่าน เอาหมดไหม
หมดนี่ก็คงไปเล่นบอลไม่ได้
<laughs> อ๋อจะไปเล่นบอลอีกด้วย
อ่า
ไม่เล่นแล้วนอนครับผมอิ่มแล้วก็นอน
ไม่เหมือนในเกม
เฮ้ยนกกระเหว่าทุกคนจริงๆอ่ะ
ผมนี่ต้องออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
อืม กระเด็นออกจากปากเลยสุขภาพแข็งแรง
<laughs> เอ้าร่างกายต้องแข็งแรงไว้ก่อนไง
พี่ก็แข็ง แรงก็เยอะ
อะไรแข็ง อะไรแข็ง
ทุกส่วนแข็งหมด
เออ
แรงก็เยอะด้วย
เดี๋ยว
รวมกันก็เป็นแข็งแรง อืม
เยี่ยม
<laughs> อืม แซลมอน
หืม ไม่คิดว่าแซลมอนจะเข้ากับขนมเส้นนะ
อ่ะ
<laughs>
ข้าวหมดแต่แซลมอนอ่ะ อยู่ด้านหน้าทุกคน นี่อ่ะ นี่
มีแบบฉีกง่ายๆไหม
นี่นี่นี่
นี่
เต็มเลย ทั้งหมูยอทั้งแซลมอน เอาแช่น้ำ ยำไว้ ยำข้าวปุ้น
อืมมันต้อง มันน่าแข็งเนาะขนมเส้นอะ
ใช่ ยำข้าวปุ้นขนมจีน แซลมอน
แซลมอน แซลมอน
นี่นี่นี่กินง่าย กินง่ายอย่างงี้นนนี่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 พันอย่างงี้
เนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออ นี่ง่ายมากเลย
ไอเดียดี
<laughs>
อืม
อืม
อืม อะไรอ่ะ
เม็ดถั่ว
มาแข่งเหรอ
อืม
<laughs>
เม็ดถั่วลันเตา
อ๋อ อืม คิดว่านี่ มาแขวงอ่ะ เขาภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
มาแหวง
เหรอ ที่เราใส่กับน้ำยาขนมเส้นอ่ะ
มาแหวง มาแหวงเครือ
เผ็ดอ่ะ ตั้งแต่เราเบากินเผ็ดไปนี่กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเลยเนาะ
ไม่ค่อยเก่ง ขนาดนี้ทำแบบจืดๆแล้วนะทุกคน ผมก็ทำแบบจืดแล้ววันนี้ยังเผ็ดอีกอะ
อืม
ใส่ทั้งพริกป่นใส่ทั้งแออน้ำยำทำน้ำยำแล้วก็พริกน้ำยำแล้วก็พริกป่นด้วยผสมไปด้วยเนี่ย
ใส่พริกเข้าไปอ่ะ
โอ้โหเยอะ สองกระปุกอะ
แล้วก็บอกน้อยเนาะ
แต่มันก็ยังสีจืดอยู่เห็นไหม เราก็อยากจะใส่เยอะมันเป็นสีแดงอืม
ไอไอเดียพี่เกมดี ม้วนม้วน ง่ายกว่าตะเกียบเยอะเลย
อืม
ทำไมไม่ลดเลยอ่ะ ไม่ลดเลย
จะลดยังไงนอนกินคำเล็กอะ
โอ้โหไอเอ้ย นี่เล็กเหรอเนี่ย
เดี๋ยวต้องกินคำใหญ่ๆนะทุกคนเนาะ
มันใหญ่เกินมันดูไม่สุภาพ
เฮ้ย
มันไม่หล่อ
เดี๋ยวนี้มีคำสุภงสุภาพ
อ่ะเราโตแล้วไงมันก็ต้องแบบนี่ๆไม่เมื่อก่อนเดิน
มันมีเราต้องยัดคำใหญ่ๆเราต้องยัดคำใหญ่ๆเหมือนเดิม
กินคำใหญ่อ่ะ อิ่มเร็ว
ใช่ โอ้ยากมากเลยทุกคนต้องขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะมือแบบอาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับสำหรับมือ
แต่ตัดเล็บแล้วนะเล็บมันดำ
ใส่เม็ดถั่วมันเยอะไปไหนเม็ดถั่ว
พี่เกมอันนี้คนเมื่อกี้เนี่ยอยู่ข้างล่างหมดแล้ว แซลมอน ไม่อร่อยขนมเส้นนะอร่อยแซลมอน
แซลมอนเป็นอะไรที่ของชอบมาก
ใช่แล้ว อืม
น้ำแม่มาด้วยอะ
ไม่บอกก่อน สายยางไม่อยู่
โค้กก็ไม่ได้ซื้อมาทุกคน กินน้ำโค้กเอ้ยกินน้ำโค้กให้ชื่นใจอย่างเงี้ยเออสุดยอดเลย
น้ำสายยางเย็นๆ
เผ็ดๆน้ำแต่ยางนี่น้ำประปาบ้านเรานะทุกคน
กินได้ไม่เป็นไร
น้ำบ่อนะประปาครับผมแต่ไม่ได้น้ำจากเขาไม่ได้สูบจากน้ำไอ้น้ำห้วยหรือน้ำคลองขึ้นมาทำนะ
แต่พูดถึงมันก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้นหรอก
ไม่เอาหรอก รู้สึกมันจะไม่ลดเนี่ยทุกคนมันอืดขึ้นมาเรื่อยๆ
มันมันบวมขึ้นมา <laughs> น้ำตัวนี้ก็เริ่มหายไปแล้ว
คุณผู้ชมอ่ะมาช่วยเรากินอ่ะ
พ่อมามา ให้คนละคำ
ผมก็เริ่มจะอิ่มแล้วทุกคน มันอืดอืดในท้องได้ไหม
ที่เห็นนี่มันอาจจะแบบดูเหมือนเราไม่ได้กินนะแต่มันกินไปเยอะมาก
ดูดูอย่างในนี่มันแบบมันมีน้อยเดียวนะจริงๆมันถาดใหญ่นะทุกคน
ใช่ เยอะมาก กินยี่สิบสามสิบคำยังไม่หมดอ่ะ
เผ็ดพริกด้วยแหละไม่อะไรหรอกครับผมเผ็ดพริก
พี่เผ็ด
มาอีกคนละคำสองคำทุกคน
ทีมทีมชาติต้องการตัวผมละ พี่เกมชอบบอลไหมตอนเด็กๆอ่ะ
ชอบมาก
เหรอ
แต่ชอบเป็นกองหลัง ชอบชอบชอบสวนบอล
<laughs> เจอตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะบอลอะเล่น เล่นกับเพื่อนเฉย แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
ถ้ามีบอลไหนบอลไทยแข่งเนี่ยนะทุกคน อือหือ วันนั้นจะเป็นเสียงดังเสียงที่ดังมาก
แต่ผมชอบพวกกีฬาที่มันเจ็บตัวมากกว่า พวกมวยอะไรพวกเนี้ยชอบมาก
มวยมวยก็ชอบ
เชียร์มวยตลอดผมอะ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าอย่าอย่าผมได้แซวเรื่องอื่นพี่เกมนะ